เราเป็นนักกายภาพบำบัดและแน่นอนว่าเรามีใบประกอบวิชาชีพ เราเป็นนักกายภาพบำบัดและแน่นอนว่าเรามีความรู้เรื่องอนาโตมี เราเป็นนักกายภาพบำบัดและแน่นอนว่า
เรามีความสามารถในการใช้เครื่องมือไฟฟ้าทางกายภาพบำบัด เพื่อใช้รักษาบำบัดฟื้นฟูอาการต่างๆ รวมไปถึงการตรวจและวินิจฉัยอาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวร่างกาย และรักษาด้วยหัตถการทางกายภาพบำบัด รวมไปถึงการออกแบบท่าออกกำลังกายเพื่อปรับโครงสร้าง
เราเป็นนักกายภาพบำบัดและแน่นอนว่า
เราสามารถดูแลอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากการเล่นกีฬา ตลอดรวมไปถึงการป้องกันอาการบาดเจ็บต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้
เราเป็นนักกายภาพบำบัดและแน่นอนว่าเราเข้าใจทุกอาการบาดเจ็บ
เพราะเราเคยมีปัญหา ITB จากการวิ่ง เคยปวดเข่าจากเซิร์ฟสเก็ต เคยตีกลองจนมืออักเสบ เคยเล่นแบดมินตันจนข้อเท้าพลิก เอ็นฉีกและต้องเข้าเฝือก รักษาอาการบาดเจ็บของตัวเอง รวมไปถึงอาการออฟฟิศซินโดรม เคยเป็นขนาดนี้ต้องเข้าใจแล้วแหละ
เชื่อหรือยังคะว่านักกายภาพบำบัดเข้าใจทุกอาการเจ็บปวดของคุณแน่นอน